ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทจำกัดที่เคารพทุกท่านนะครับ สำหรับในวันนี้ก็อยากจะได้ขออนุญาตท่านสมาชิกนะครับได้พูดคุยทำความเข้าใจ ในเรื่องเกี่ยวกับประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจหรือที่เราใช้ตัว เอ เป็นสัญลักษณ์นะครับ ถามว่าประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจหรือตัว เอ นั้นคืออะไรนะครับประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจก็คือการที่สมาชิกเรารวมกลุ่มกันนะครับทำประกันชีวิตนะครับให้กับตัวเองแต่ต้องทำในรูปของสหกรณ์เพราะฉะนั้นสมาชิกเรามีทั้งหมดกี่คนที่มีความประสงค์มีความ ต้องการที่จะทำประกันชีวิตให้กับตัวเองนะครับก็สามารถที่จะสมัครใจเข้าทำประกันชีวิตนะครับในนามของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้ก็มีสมาชิกจากทั้งหมด ห้าพัน กว่าคนนะครับก็สมัครใจที่จะทำประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจตรงนี้ประมาณ สามพัน กว่าคนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความต้องการของสมาชิกโดยตรงนะครับ ประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจ ทำเพื่ออะไรนะครับตรงนี้ต้องนำเรียนนะครับว่าการประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจนี้ เป็นการกระทำนะครับในส่วนแรกถือว่าเพื่อเป็นรากฐานความมั่นคงให้กับทายาทและครอบครัวของสมาชิกเองนะครับ และที่สำคัญก็ถือว่าเป็นการออมเงินนะครับ ให้กับตัวเอง และก็ทายาทนะครับ ดังนั้นพอพูดถึงเรื่องการออมให้กับตัวเองและทายาทอาจจะมีสมาชิกบางท่านสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นการออมให้กับตัวเองได้อย่างไร เพราะว่าประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจ จะได้รับเงินสงเคราะห์ศพเมื่อสมาชิกเสียชีวิตไปแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ทายาทได้รับผลประโยชน์แน่นอนจากการออมของเราเข้าไว้แต่ในส่วนของตัวสมาชิกเองนั้นข้อสงสัยตรงนี้คงต้องขออนุญาตนะครับว่าเดี๋ยวตอนท้ายผมพูดชี้แจงจบท่านจะเข้าใจว่าเอ๊ะเป็นการออมเงินให้กับตัวเราเองได้อย่างไรนะครับ แล้วก็อีก ประการหนึ่งที่สำคัญในการที่เราทำประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจ ก็ถือว่าเป็นการคุ้มครองวงเงินกู้สำหรับสมาชิกที่ต้องการจะกู้เงินกับสหกรณ์ ถ้าตรงนี้มันเป็นหลักประกันความมั่นใจให้กับสมาชิกที่จะลงนามเป็นผู้ค้ำประกันให้กับผู้กู้ สรุปง่ายๆคือถ้าเราทำประกันชีวิตตรงนี้เข้าไว้สมาชิกที่จะเป็นผู้ค้ำประกันกับเราก็จะมีความสบายใจนะครับว่าถ้าเราเสียชีวิตไปนะครับก็ยังมีเงินจากประกันชีวิตนี้เป็นหลักประกันเพราะฉะนั้นสมาชิกผู้ค้ำประกันเขาก็สามารถจะ ลงนามค้ำประกันให้กับเราได้อย่างสบายใจนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการลดความเสี่ยงให้กับสหกรณ์ไปด้วย เพราะถ้าเกิดว่าสมาชิกมีปัญหาเมื่อเสียชีวิตไป ถ้าไม่มีหลักประกันเหล่านี้ อาจจะเป็นความเสี่ยงกับสหกรณ์นะครับ ที่อาจจะมีหนี้สูญเกิดขึ้นได้นะครับ เป็นกรณีเป็นประโยชน์อีกส่วนหนึ่ง และในปัจจุบันต้องเรียนนะครับว่าสหกรณ์เรามีการปรับ หลักเกณฑ์การให้กู้เงินสำหรับสมาชิก จากเดิมนะครับ จะเห็นได้ว่า สมาชิกจะกู้เงินได้เท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับ เงินเดือน โดยจากเดิม หลักเกณฑ์เราจะให้ หกสิบ เท่าของเงินเดือน นะครับ เป็นวงเงินกู้ แต่ปัจจุบันนี้สหกรณ์ได้ปรับเปลี่ยนแล้วนะครับ ไม่ได้นึกถึงวงเงินว่า หกสิบ เท่าของเงินเดือนแล้ว แต่สมาชิกจะกู้ได้เท่าไหร่ ก็จะดูจากหลักประกันต่างๆที่สมาชิกทำไว้กับสหกรณ์นะครับ สิ่งที่สมาชิกจะได้แน่ๆก็คืออย่างเช่นว่าสวัสดิการที่สหกรณ์จ่ายให้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท บวกกับอายุการเป็นสมาชิกปีละ สองพัน จะได้เท่าไหร่นะครับ ในส่วนของหุ้นของสมาชิก ที่มีกับสหกรณ์ และส่วนอื่นๆที่ทำไว้คือหลักประกันต่างๆที่ท่านทำไว้กับสหกรณ์ เช่นเงินประกันชีวิตกลุ่มตรงนี้นะครับ ก็จะไปกำหนดเป็นวงเงิน เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้สมาชิกจะกู้ได้เท่าไหร่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับวงเงินที่จะเป็นหลักประกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์การให้เงินกู้ เพราะฉะนั้นตรงนี้สมาชิกจะกู้ได้มากหรือน้อยเท่าไหร่นะครับ สำคัญก็คือว่า เมื่อท่านกู้ไปแล้ว มีหลักประกันคุ้มครองเงินกู้ได้เพียงพอหรือไม่นะครับ ถ้าท่านมีหลักประกันครบถ้วนเพียงพอท่านก็สามารถที่จะกู้เงินได้ เพราะฉะนั้นสมาชิกท่านใดที่อาจจะเคยมีกังวลว่า เอ๊ะเราจะค้ำแล้วเสี่ยงไหมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยความเสี่ยงของสมาชิก จะลดน้อยลงทันที ผู้ค้ำประกันก็จะสบายใจ เพราะฉะนั้นตรงนี้คณะกรรมการชุดที่ผ่านมาก็พยายามที่จะดูแลแก้ปัญหา โดยเฉพาะสมาชิกผู้ค้ำประกัน เราไม่อยากให้สมาชิกผู้ค้ำประกันเดือดร้อนนะครับในอนาคตนะครับ และเหตุผลที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าการทำประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจตรงนี้ เราจ่ายเบี้ยประกันต่ำกว่าปกติ เพราะฉะนั้นถ้าโดยส่วนตัวเรานะครับ เราจะทำประกันชีวิต เขาจะดูว่าเพศอะไร อายุเท่าไหร่ ยิ่งอายุสูง เบี้ยประกันก็สูงขึ้น แต่ถ้าเราทำประกันชีวิตกลุ่มแบบสมัครใจตัวเองของเรา เห็นว่าเรารวมกลุ่มสมาชิกกันได้ สามพัน กว่าคน เพราะฉะนั้นเบี้ยแทนที่จะเสียสูง มันก็เสียน้อยลง อันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับสมาชิกเรานะครับ และที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ ต้องขออนุญาตได้นำเรียนนะครับว่าการทำประกันชีวิตกลุ่มตรงนี้ หรือแม้แต่การสมัครเป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจต่างๆ นี่คือ อุดมการณ์ของสหกรณ์ เราอยากให้สมาชิก ได้เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ นะครับ การที่เรารวมกลุ่มกันทำประกันชีวิตกลุ่ม ถือว่าเป็นการให้อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าสมาชิกเราท่านใดเสียชีวิตไป ก็เหมือนกับเราช่วยเงินให้กับทายาทของสมาชิกเหล่านั้น นี่ถือว่าเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะเป็นจุดที่สำคัญ เอ๊ะ ทำไมเราจึงต้องทำประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจครับ และการทำประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจก็มีคำถามนะครับว่าคุ้มค่าไหม แต่ละปีเราต้องจ่ายเบี้ยประกันเท่าไหร่ อาจจะถึง ห้าพัน หรือ หกพัน ต้องถามว่าเสียดายไหม ต้องนำเรียนนะครับว่าถ้าเราเห็นเงินจำนวนนี้ ต้องบอกว่าเสียดายเหมือนกัน ปีหนึ่งปีหนึ่งเราจ่ายไป ห้าพัน หรือ หกพัน นะครับ ก็เป็นจำนวนที่สูงอยู่ จากในอดีตที่ผ่านมาเป็นข้อมูลที่นำเรียนนะครับว่าประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจหรือประกันตัว เอ ตรงนี้สหกรณ์เราเริ่มทำตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็เป็นระยะเวลา สิบสอง ปีแล้วนะครับ จากเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จ่ายเบี้ยประกัน สามพัน บาทนะครับ แล้วเบี้ยประกันก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นนะครับ ที่เพิ่มขึ้นตรงนี้ต้องนำเรียนนะครับว่า สหกรณ์ทรัพย์ครูไม่ใช่เฉพาะของเราครับ ทั่วประเทศ แนวโน้มที่เบี้ยประกันจะสูงขึ้นสูงขึ้น เนื่องจากว่าเรามีสมาชิกผู้สูงวัย เพิ่มในอัตราส่วนที่ เรียกว่ามากกว่าปกติ ทุกสหกรณ์ครับเป็นปัญหาเจอเช่นเดียวกัน เพียงจะสังเกตว่าเบี้ยประกันต่างๆที่จ่ายมันเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้น แต่จุดที่น่าสังเกตถึงแม้ว่าจะสูงขึ้น สหกรณ์ทรัพย์ครูชัยนาทจำกัดเรานะครับ ก็จะมีตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ผมเข้าไปเปิดดูข้อมูลย้อนหลัง จะเห็นว่า เราเริ่มขึ้นมาตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จาก สามพัน บาทนะครับ เริ่มมาเป็น สี่พันเก้าร้อย บาท ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น แล้วก็ลดลง เพียงข้อมูลตรงนี้ผมเข้าไปตรวจสอบดู ก็สังเกตนะครับว่า สหกรณ์ทรัพย์ครูชัยนาทจำกัดเรานั้นนะครับ สมาชิกที่เสียชีวิตในแต่ละปีจะมีลักษณะเป็นแบบคล้ายๆกับฟันปลาครับ ปีนี้สูง ปีต่อไปจะน้อยลง แล้วก็กลับมาสูง น้อยลง สลับลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นเห็นว่า ความ ผันผวนของเบี้ยประกันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนสมาชิกที่เสียชีวิต บริษัทประกันเขาจะไปคิดตามสูตรคำนวณของเขา และสิ่งที่เป็น ปัจจัยหลักของเราคือ สมาชิกผู้สูงอายุเราเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่าคุ้มไหม เราจ่ายไปประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทต่อปี ก็ต้องนำเรียนนะครับว่า น่าจะคุ้มเกินคุ้มครับ ท่านลองวิเคราะห์แล้วก็คิดดู เพราะอะไร เพราะว่าถ้าสมาชิกเราเสียชีวิต ได้รับแน่นอนครับทุกกรณีคือ ห้าแสน บาท และถ้าเป็นการเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุ จะรับเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่า รวมแล้วคือ หนึ่งล้านบาท จากการลงทุนของเราไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็นำเรียนนะครับว่าถ้าพิจารณาจากตรงนี้ ผมว่าคุ้มเกินคุ้มจริงๆนะครับ และในส่วนของการทำประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจ เราจ่ายเบี้ยประกันอย่างไรนะครับ แล้วก็จ่ายเบี้ยประกันเป็นรายปีนะครับ แล้วใครมาครับที่จะสมัครได้ ไม่ใช่ทุกคนจะสมัครได้หมดใครก็ได้ ผู้ที่จะสมัครเข้าประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจหรือตัว เอ ของสหกรณ์เรา ก็จะมีสองส่วนด้วยกัน หนึ่ง คือสมาชิกสามัญ สมาชิกสามัญของเรานี้สามารถสมัครเข้าทำประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจได้ แต่อายุต้องไม่เกิน หกสิบห้า ปี ถ้าเกิน หกสิบห้า ปีเขาไม่รับทำ เพียงสมาชิกท่านใดณขณะนี้ที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ต้องการจะสมัครก็ต้องดูว่าอายุท่านเกิน หกสิบห้า หรือไม่นะครับ สำหรับสมาชิกสามัญถ้าสมัครแล้วเขาจะคุ้มครองให้ท่านทำประกันต่อเนื่องปีต่อปีไปจนถึงอายุ แปดสิบห้า ปีนะครับ ถ้าเกิน แปดสิบห้า ปีบริษัทจะไม่รับทำประกัน นี่คือส่วนที่หนึ่งนะครับ คือสมาชิกสามัญ อีกส่วนหนึ่งสมาชิกสมทบของสหกรณ์ครับ สมาชิกสมทบของสหกรณ์ก็สมัครได้ถ้าอายุไม่เกิน หกสิบห้า ปี แต่ความคุ้มครองต่อเนื่องจะต่างกับสมาชิกสามัญ คือสมาชิกสมทบจะมีสิทธิ์ทำต่อเนื่องปีต่อปีไปได้แค่อายุ เจ็ดสิบห้า ปีครับ ถ้าเลย เจ็ดสิบห้า ปีบริษัทไม่รับทำประกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ทั้งสมาชิกสามัญและก็สมาชิกสมทบก็มีสิทธิ์ที่จะสมัครเข้าร่วมทำประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจได้นะครับ คราวนี้อัตราเบี้ยประกันของเราเนี่ยจากปีที่กำลังจะหมดนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ เราจ่ายเบี้ยประกันไปท่านละ ห้าพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เพราะฉะนั้นที่ทำไว้แล้วก็จะมีผลคุ้มครองไปถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับนะครับ แล้วก็เราก็กำลังดำเนินการหาบริษัทมารับทำประกันต่อในปีต่อไป ซึ่งจะต้องเริ่มทำตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งตรงนี้หลังจากที่เราได้บริษัทมารับทำเสร็จเรียบร้อย เบี้ยประกันจะเป็นเท่าไหร่ ก็จะแจ้งให้สมาชิกทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเมื่อเรารับทราบเบี้ยประกันที่จะจ่ายในปีต่อไปนะครับ แล้วถามว่าท่านสมาชิกจะจ่ายเบี้ยประกันอย่างไร เราก็มีวิธีการที่จะให้สมาชิกเลือกจ่ายเบี้ยประกันได้ตามความ สมัครใจของสมาชิก ส่วนที่หนึ่ง สมาชิกสามารถชำระเป็นเงินสดได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นสมาชิกต้องการจ่ายสด ก็นำเงินมาจ่ายสดที่สหกรณ์หรือ โอนมาให้กับสหกรณ์ได้ นะครับ และสมาชิกที่ไม่ต้องการจ่ายเงินสดล่ะครับ แล้วอาจจะมีบางส่วนที่อาจจะไม่รู้กำหนดการไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้สหกรณ์จะทำการกู้อัตโนมัติให้ท่าน ตามวงเงินที่บริษัทเขารับทำนะครับ โดยให้สมาชิกผ่อนชำระ สิบ งวดด้วยกัน แต่ว่าตรงนี้ต้องนำเรียนนะครับว่า จากเดิมเนี่ยเรากู้ให้กับสมาชิกอัตโนมัติเลย แต่เนื่องจากว่าปีที่ผ่านมาปีที่แล้วผู้สอบบัญชี เขามีคำแนะนำนะครับว่าเราต้องให้สมาชิกเขียนคำขอกู้ นะครับ แต่ตรงนี้ก็ให้ท่านสมาชิกสบายใจนะครับว่าถึงวันปุ๊บนี่เราทำการกู้อัตโนมัติไว้ก่อน เพื่อรักษาสิทธิ์ให้กับสมาชิก เพราะถ้าเราไม่ทำ เลยกำหนดปุ๊บเนี่ยหลายท่านที่อายุเกิน หกสิบห้า ปีปุ๊บจะไม่มีสิทธิ์ได้ทำอีกเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจึงต้องทำกู้อัตโนมัติไปก่อน แล้วก็คำขอของสมาชิกนะครับ เราก็จะส่งให้กับสมาชิก สมาชิกก็กรอกคำขอแล้วก็ส่งคืนมาสหกรณ์เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐาน นะครับ นี่คือวิธีการปฏิบัตินะครับ เราต้องรักษาสิทธิ์ของสมาชิกที่อายุเกิน หกสิบห้า ปี แล้วทำอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องนำเรียนท่านสมาชิกนะครับว่าเราจำเป็นที่ว่าจะต้องกู้อัตโนมัติให้กับสมาชิก เพื่อรักษาสิทธิ์นะครับ ให้กับท่านสมาชิกที่อายุเกิน หกสิบห้า ปี หลายท่านก็อาจจะมีเสียง ต่อว่า ว่าเอ๊ะไม่รู้เลย ไม่อยากกู้ ได้หรือไม่ ตรงนี้ต้องนำเรียนนะครับว่าถ้าไม่อยากกู้ท่านต้องจ่ายเป็นเงินสดภายในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ถ้าเกิน ยี่สิบห้า มิถุนายนปุ๊บเนี่ยเราต้องทำการกู้อัตโนมัติครับ เพราะถ้าไม่กู้อย่างที่ผมเรียนว่าท่านจะ ไม่สามารถมีสิทธิ์ทำต่อไปเลยถ้าท่านอายุเกิน หกสิบห้า จะเสียประโยชน์กับสมาชิก เดี๋ยวตรงนี้ต้องนำเรียนทำความเข้าใจให้กับสมาชิกด้วยนะครับ และสิ่งที่ถามว่าคุ้มค่าไหม ผมอยากให้ท่านดูตัวเลขตรงนี้นะครับว่าคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่า ผมยกตัวอย่างนะครับว่าสมาชิกท่านหนึ่ง ผมตีตัวเลขกลมๆครับ จ่ายเบี้ยประกันปีละ หกพัน แต่ถ้าท่านเสียชีวิตปกติได้รับ ห้าแสน เสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุได้รับ หนึ่งล้านบาท นะครับ ตรงนี้ถามว่าคุ้มไหม ผมอยากให้คิดจากตัวเลขง่ายๆครับ ปีละ หกพัน ถ้า สิบ ปี เราจ่าย หกหมื่น บาท ยี่สิบ ปีเราจ่าย หนึ่งแสนสองหมื่น บาท สามสิบ ปีเราจ่าย หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท และถ้า สี่สิบ ปีเราจ่าย สองแสนสี่หมื่น บาท เห็นไหมครับว่าเราทำต่อเนื่องถึง สี่สิบ ปีเราจ่ายแค่ สองแสนสี่หมื่น บาท แต่ถ้าเสียชีวิตปุ๊บ ทายาทได้รับ ห้าแสน ทันที เห็นไหมครับว่าเป็นการลงทุนที่บอกว่าคุ้มเกินคุ้มครับ และตรงนี้จะเป็นคำเฉลยที่ผมบอกตอนต้นแล้วครับว่า เอ๊ะ การทำประกันชีวิตกลุ่ม นอกจากทายาทได้แล้วเนี่ย มันเป็นการออมให้กับตัวเองได้อย่างไร ตรงนี้คือคำเฉลยครับ สหกรณ์เราคำนึงถึงตรงนี้ กรรมการชุดก่อนๆก็เลยมีมตินะครับว่า ถ้าสมาชิกท่านใดทำประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจมาอย่างต่อเนื่อง แล้วถ้าอายุเกิน แปดสิบห้า ปี บริษัทไม่รับทำประกันแล้วนะครับ เพียงสมาชิกท่านใดอายุเกิน แปดสิบห้า ไปจะเป็นแค่ หนึ่ง วัน สอง วันอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่มีสิทธิ์ทำประกัน เพราะฉะนั้นถ้าเสียชีวิตก็จะไม่ได้รับเงิน ห้าแสน บาท เพียงคณะกรรมการชุดก่อนก็ดูแล้วว่า เราน่าจะสนับสนุนสมาชิก ดูแลสมาชิก ก็เลยมีเงินสวัสดิการ จ่ายชดเชยเบี้ยประกันที่สมาชิกทำประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจ คืนให้กับสมาชิก เพียงจากตรงนี้ เปรียบได้กับว่าประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจ เหมือนกับสหกรณ์ทำให้กับสมาชิกครับ เห็นไหมครับว่าถ้าท่านเสียชีวิตทำไป ถ้าท่านเสียชีวิตภายใน แปดสิบห้า ปี ท่านได้รับเงิน ห้าแสน หรือ หนึ่งล้านบาท แต่ถ้าท่านไม่เสีย เบี้ยที่จ่ายไปแต่ละปีไม่เสียเปล่าครับ สหกรณ์จ่ายเป็นเงินชดเชยคืนให้กับท่าน ย้อนหลังตั้งแต่ปีตอนอายุ แปดสิบห้า ปี ย้อนหลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่ต้องติดต่อกันนะครับ ถ้าผมยกตัวอย่าง เช่นถ้าผมทำไป แล้วปรากฏว่าอายุ หกสิบ ผมหยุด เพราะเสียดายเงิน ผมกลับมาทำใหม่ตอนจะเกิน หกสิบห้า เพราะฉะนั้นเงินสวัสดิการตรงนี้สหกรณ์จะจ่ายให้ตั้งแต่อายุ แปดสิบห้า จนมาถึงครั้งสุดท้ายที่ผมเริ่มทำ ไม่ได้หมายความว่าไอ้ช่วงที่เว้นเราก็ไปนับต่อให้ไม่ใช่นะครับ ถ้าเว้นท่านจะเสียสิทธิ์ส่วนที่เคยทำมาก่อนทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าสหกรณ์ก็ดูแลให้ และเมื่อปีนี้นะครับ สหกรณ์ก็ได้จ่ายคืนเบี้ยประกันที่สมาชิกอายุเกิน แปดสิบห้า ปี ให้กับสมาชิกทั้งสิ้น หก ท่านด้วยกันนะครับ จะได้รับท่านละ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท หลังจากที่ทำมาอย่างต่อเนื่อง สิบสอง ปี เห็นไหมครับ นี่คือการคืนเป็นเงินสวัสดิการชดเชย ผมถึงบอกว่าเหมือนกับสมาชิกจ่ายเงินไปก่อน ถ้าเราไม่เสียชีวิตเราก็ได้เบี้ยประกันคืน หายากนะครับ ต้องเรียนมาหายาก นี่คือสหกรณ์ดูแลเรา ผมย้ำตลอดว่าประกันกลุ่มชีวิต ประกันชีวิตกลุ่มตรงนี้เหมือนกับสหกรณ์ทำให้ เพียงแต่เราจ่ายเงินออกไปก่อนเท่านั้นเอง ยังไงเราก็ไม่ขาดทุนนะครับ ลองดูนะครับว่า หก ท่านที่เรานำเงินไปมอบให้นะครับ ท่านแรกคือท่านอาจารย์บุญส่งกสิดิตนะครับ เป็นสมาชิกบำนาญจากอำเภอวัดสิงห์นะครับ ท่านที่สองท่านอาจารย์จำนงอ่วมทองนะครับ เป็นบำนาญจากอำเภอสรรคบุรี ท่านที่สามท่านอาจารย์ประเชิญอ่องละออนะครับ เป็นสมาชิกบำนาญจากอำเภอสัพยา ท่านที่สี่คือท่านอาจารย์ยุทธสมถะธัญกรนะครับ เป็นบำนาญจากอำเภอมโนรม ท่านที่ห้าอาจารย์พิเชษฐ์รูปกลมนะครับ เป็นบำนาญจากอำเภอสรรคบุรี แล้วอีกท่านหนึ่งคือท่านอาจารย์เมียนโพกระทงนะครับ เป็นสมาชิกบำนาญจากอำเภอหนองมะโมง ทุกรายท่านประธานเอง ผมกรรมการฝ่ายจัดการ ก็จะนำเงินสวัสดิการชดเชยไปมอบให้กับท่านสมาชิกถึงที่บ้านนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่ผมว่าประทับใจ สมาชิกไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะได้เงินตัวนี้คืน หลายท่านไม่รู้เลยว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเงิน ห้าหมื่นห้าพัน กว่าบาท มีคุณค่ายิ่ง เป็นภาพที่ประทับใจครับ สมาชิกบางท่านนี่น้ำตาซึมเลย เพราะไม่คิดว่าสหกรณ์จะดูแลเขาจนถึงขนาดนี้ นี่คือภาพความประทับใจที่เกิดขึ้น ก็จะมีเพียงท่านเดียวคือท่านอาจารย์เมียนโพกระทง บำนาญจากอำเภอหนองมะโมงครับ ที่เราไม่สามารถจะนำเงินไปมอบให้กับท่านได้ กับตัวท่านเอง เนื่องจากว่าท่านป่วยรักษาตัวอยู่ที่อยู่ที่โรงพยาบาลลานสักจังหวัดอุทัยธานีไม่สะดวกนะครับ สหกรณ์ก็โอนเงินเข้าบัญชีของท่านสมาชิกไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจ ผมบอกว่าการประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจ หรือการทำสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ต่างๆ ที่สหกรณ์ทำอยู่นี้ เป็นไปตามอุดมการณ์ของสหกรณ์ครับ ที่มุ่งมั่นคือหนึ่ง สมาชิกต้องช่วยตนเอง ช่วยซึ่งกันและกัน และช่วยสังคมและชุมชนนะครับ ช่วยตนเองเป็นอย่างไรครับ สมาชิกก็ฝากเงิน สะสมเงิน ออมเงิน สมาชิก ซื้อหุ้นครับ เป็นของตัวเอง หรือสมาชิกกู้เงินไปใช้ในการอันจำเป็น นี่การคือการช่วยตนเองนะครับ การช่วยซึ่งกันและกันแหละครับ ตรงนี้ครับ เช่นสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ หรือการประกันชีวิตกลุ่มนี้ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เมื่อเพื่อนสมาชิกท่านใดเสียชีวิต การที่เรารวมกลุ่มแล้วก็สมาชิกหรือทายาทก็ได้รับเงินต่างๆเหล่านี้คืนไปถือว่าเราเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่เราช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งตรงนี้เป็นอุดมการณ์ที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับสหกรณ์ออมทรัพย์ของเรานะครับและส่วนช่วยเหลือสังคมและชุมชนอันนี้แน่นอนครับจะเห็นว่าสหกรณ์เราไปดูแลบริจาคให้กับหน่วยงาน ประชาชนผู้ยากไร้ต่างๆในวาระอันจำเป็น นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากท่านสมาชิกนะครับว่าการที่เราเป็นผู้ให้ ในฐานะที่เรารวมกลุ่มกันเป็นสมาชิกสหกรณ์เรามีอุดมการณ์เดียวกัน และผมอยากจะเรียนนะครับว่าเท่าที่ผ่านมามีสมาชิกบางท่าน มาขอยกเลิกการทำประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจมาขอยกเลิกไม่อยากทำสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ ผมอยากจะเรียนว่า ตรงนี้ เราสานอุดมการณ์ของสหกรณ์ร่วมกันดีไหมครับอยากให้พิจารณาเราเสียเงินเสียดายเงินแต่ผมถือว่านี่คือการลงทุนที่คุ้มเกินคุ้ม ก็หวังว่าท่านสมาชิกนะครับ จะได้ศึกษารายละเอียดตรงนี้เพื่อความเข้าใจแล้วก็กระจายความคิด ในฐานะที่เราเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทจำกัด เราจะดำเนินการตามอุดมการณ์ของสหกรณ์ด้วยความแน่วแน่ร่วมกันทุกวิถีทางเพื่อสหกรณ์เรามีการพัฒนาอย่างมั่นคงได้มาตรฐานสมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดีสวัสดีครับ